Villager หรือชาวบ้าน สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ตื่นมาทำงานในยามที่ตะวันขึ้น และเข้านอนในยามที่ตะวันลับขอบฟ้า แต่ทว่าในยามที่ท้องฟ้าไร้ซึ่งแสงตะวัน ท่ามกลางความมืดมิด ก็ได้มีสิ่งมีชีวิตอีกตัวหนึ่งกำเนิดขึ้น ซอมบี้ได้เกิดขึ้นท่ามกลางความมืดมิด และได้บุกเข้าโจมตีหมู่บ้านโดยทันที มันได้พังประตูบ้านและเข้าไปกัดกินชีวิตของ Villager อย่างไร้ความปราณี Villager ที่ทำอะไรไม่ได้ เนื่องจากคนสร้างเกมให้แขนมาสั้นเกินกว่าจะหยิบจับอาวุธได้ ทำให้มีผู้เคราะห์ร้ายจำนวนมากในเหตุการณ์ครั้งนี้ เมื่อถึงยามฟ้าสาง ซอมบี้ทั้งหมดได้ถูกแผดเผามอดไหม้ด้วยแสงตะวัน หลังจากเกิดเหตุการณ์ซอมบี้บุก ก็ทำให้หมู่บ้านเสียประชากรไปไม่น้อย เหมือนทุกอย่างจะจบ แต่ไม่ Pillager มันได้บุกเข้ามาโจมตีหมู่บ้าน เพื่อที่จะปล้นสะดม ขโมยทรัพยากร และฆ่าฟันผู้คนอย่างไร้ความปราณี ท่ามกลางความสิ้นหวังและความมืดมิด ก็ได้มีแสงไฟเล็กๆสว่างขึ้น บุรุษเหล็กไอรอนโกเลมได้ถือกำเนิดขึ้นจากเสียงเรียกร้องและความสิ้นหวัง เขามาเพื่อจัดการและปกป้องหมู่บ้านจากภัยอันตรายต่างๆ เหมือนทุกอย่างจะจบลงได้ด้วยดี เปรียบเสมือนฟ้าหลังฝนที่มักสวยงามเสมอ หมู่บ้านได้กลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง จากการมาถึงของไอรอนโกเลม แต่ทว่าไม่มีใครรู้เลยว่าภัยพิบัติของจริงนั้นกำลังมา มันมาอย่างแนบเนียนไม่ทันให้ตั้งตัว มันมาพร้อมกับสุดยอดอาวุธเทพซาตาที่สามารถทำลายได้แม้กระทั่งไอรอนโกเลม โดยเทพซาตาสุดน่ากลัวนั้นก็คือบล็อกดินสามก้อนและดาบไม้หนึ่งเล่ม มันได้ฆ่าไอรอนโกเลม ปล้นของใช้ ขโมยอาหาร และทำลายแหล่งทำมาหากินของ Villager แต่ที่เลวทรามที่สุดนั้นคือการลักพาตัวคนในหมู่บ้าน ไปใช้แรงงานเยี่ยงทาส มันได้นำคนแก่ที่ไม่ยอมทำงานให้มันนั้น ไปทรมานในที่ที่สุดแสนจะอันตรายและน่ากลัว ว่ากันว่าใครที่ถูกส่งลงไปในหลุมนั้น ไม่มีทางได้กลับขึ้นมาอีกเลย